สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะทำปลาส้มปลาขาวค่ะ
ช่วงนี้ฝนลงนะคะ มีคนมาขายปลาเยอะแยะเลยค่ะ
เราก็เลยซื้อปลาไว้สองร้อยบาทค่ะ เพราะว่าเห็นตัวปลาสวยมาก เลยคิดอยากทำปลาส้มค่ะ แล้วเราก็แบ่งไว้ทำปลาร้าอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ขอทำปลาส้มก่อนค่ะ เราก็จะแหวะท้องปลานะคะ ผ่าท้องปลาเพื่อเอาเครื่องในปลาออก ทุกตัวนะคะ เราได้ตัวปลาตัวใหญ่มาสามตัวไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ใหญ่ที่สุดสามตัว เราไม่ถนัดใช้มีดนะคะ เราก็เลยใช้กรรไกร แล้วก็พื้นที่เราก็ไม่ไม่สะดวกด้วย ก็เลยอาศัยง่ายๆก่อนใช้กรรไกรไปค่ะ ผ่าท้องปลาเสร็จแล้วก็จะไปเอาเกล็ดออกนะคะ ช่วงนี้มีปลาเยอะนะคะ แล้วก็ปลาแต่ละตัวก็มีไข่เยอะด้วย บางตัวมีเต็มท้องเลย บางตัวก็ไม่มีก็มีนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไข่ปลากับกระเพาะลมของปลาเนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง แต่เห็นเขาเอาไปทำอะไรนะ ออกขี้ปลา แต่เราทำไม่เป็น เดี๋ยวเราต้องไปเรียนรู้ค่ะ เสียดายไข่ปลาค่ะ บางทีถ้าได้ไข่ปลาเยอะๆเราก็อาจจะสะสมไว้ทำต้มยำไข่ปลาก็ได้ค่ะ นี่ตัวใหญ่ อันนี้ใหญ่ที่สุดในในกะละมังนี้นะคะ ก็จะมีไซส์นี้สามตัวค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก แค่ใหญ่ที่สุดในกะละมังแห่งนี้ เราจะเอาขี้ปลาออกทุกตัวนะคะ ทั้งขี้ปลาไข่ปลาเครื่องในปลานะคะ เราจะออกให้หมดทุกตัว เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปขอดเกล็ดค่ะ แล้วไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆดูไข่ปลาค่ะ ไข่ปลาเต็มท้องเลยค่ะ นะคะ ถ้าได้เยอะๆคงได้ต้มยำไข่ปลาแล้วค่ะ เนี่ยมีไซส์ขนาดนี้สามตัวนะคะ ซื้อครั้งนี้ นี่ มีอยู่สามตัวใหญ่ๆ ไม่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในกะละมังค่ะ เสร็จจากนี้เราก็จะไปขอดเกล็ดทำความสะอาดแล้วก็ทำการบั้งปลาให้พร้อม เข้าสู่ขั้นตอนการทำปลาส้มต่อไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการดับกลิ่นคาวปลาค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ บั้งปลาเรียบร้อยพร้อมทำปลาส้มได้แล้วค่ะ แต่ว่าปลายังไม่หายคาวค่ะ แค่สะอาดนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างคาวค่ะ น้ำสุดท้ายนะคะ ล้างคาวล้างยังไงนะคะ วิธีการล้างคาวของเราก็คือ เช่นเดิมค่ะ แป้งมันนะคะ วันนี้เราได้ปลามา สองกิโลกรัมค่ะ เราใส่ เราใส่แป้งมันไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ละลายน้ำเกลือกับน้ำแป้งให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ ไม่ต้องถึงหนึ่งคืนก็ได้นะคะ แค่สามสิบนาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ แต่นี่ดึกแล้วเราขอเวลาพักผ่อนค่ะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ เช้าแล้วนะคะ ตัวปลาของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แช่หนึ่งคืนนะคะ ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงหกโมงเช้าค่ะ ตัวปลาเราก็จะมีความแข็งค่ะ เนื้อแน่นเด้งๆนะคะ นี่แข็งทื่อเลยนะคะ เวลาเอาไปทำเป็นปลาส้มปลาส้มของเราก็จะไม่เละค่ะ สบายใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวมือสัมผัสให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แน่นเด้งเลยค่ะ ยังเหมือนเดิมนะคะ แน่นเด้งกว่าเดิมด้วยซ้ำ ปลากระโดดค่ะ นี่เด้งเลย เนื้อสีชมพูอ่องต้องเลยนะคะ ดึงดึงดึง นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำแป้งน้ำเกลือที่เราแช่มาทั้งคืนนะคะ ล้างให้ตัวปลาสะอาด พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำปลาส้มต่อไปค่ะ โชว์เนื้อปลาอีกนิดนึงนะคะ โชว์ความแน่นความเด้งของเนื้อปลานะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นแล้วลองทำดูค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำปลาส้มค่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสถานที่นะคะ เพราะว่าเช้าแล้วต้องเปลี่ยนสถานที่ค่ะ เปลี่ยน background พื้น ground พื้นหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มี กระเทียมนะคะ กระเทียมโขลก ข้าวสุก แป้งมัน แล้วก็เกลือค่ะ ตัวนี้แป้งมันนะคะ เกลือค่ะ แป้งมันสามช้อนโต๊ะ เกลือสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็กระเทียมตามชอบค่ะ ใครชอบกระเทียมเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่เกลือก่อนเลยค่ะ เกลือสองช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราแช่ไว้ทั้งคืนแล้ว กระเทียมหนึ่งถ้วยเลยค่ะ เราชอบกระเทียมเยอะๆ มันหอมดีค่ะ เราใช้ประมาณห้าหัวค่ะ กระเทียมจีน เดี๋ยวแป้งเอาถอยไปก่อนนะคะ ไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวเราคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ให้เกลือกับกระเทียมเข้าตัวปลาก่อนนะคะ ให้หอมไปทั่วก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ คนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ คนจนสายตาเรามองแล้วว่า ทุกอนูเนื้อของปลาได้รับกระเทียมได้รับเกลือได้รับเครื่องปรุงเท่าเทียมกันแล้ว อย่าใจร้อนนะคะ วันนี้ไม่มีถุงมือค่ะ ใช้ทัพพีแทนนะคะ อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมในแต่ละครั้ง ทำตามอัตภาพค่ะ ต่อไปใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ เราใช้ข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ถ้าใส่ข้าวมาก ปลาส้มของเราก็จะเป็นเร็วค่ะ แต่ถ้าใครไม่รีบเร่งด่วนก็ใส่น้อยลงกว่านี้นะคะ อันนี้เราใส่ไปสี่ทัพพีค่ะ สำหรับปลาสองกิโลกรัม หอมมากนะคะ กระเทียมนะคะ เป็นตัวชูโรงหอมมาก คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ความยุติธรรมของปลาทุกตัวนะคะ เขาต้องได้รับทุกอย่างเท่าๆกันค่ะ เกิดเป็นคนต้องมีความยุติธรรมนะคะ คลุกเคล้าไปเลยค่ะ ใจเย็นๆ เราให้ความยุติธรรมแก่ปลานะคะ เพราะปลามีบุญคุณต่อเราค่ะ ให้เราเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความยุติธรรมค่ะ ให้เครื่องปรุงของเขาเท่าๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นคนต่อไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นหอมเหมือนกับปลาส้มเป็นปลาส้มแล้วนะคะ นี่ปลาตัวใหญ่สองสามตัวนะคะ ตอนนี้น่าจะเกิดความยุติธรรมแล้วนะคะ เราใส่ชูรสลงไปค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชูรส ชูรสเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการปรุงรสค่ะ เช่นเคยค่ะ ให้ความยุติธรรมแก่ปลา ให้ชูรสได้ซึมเข้าเนื้อปลาเท่าๆกันค่ะ คนต่อไปนะคะ เอาเศษข้าวพอยัดท้องปลาได้ยัดลงไปเลยค่ะ นี่ปลาตัวใหญ่ต้องยัดลงเข้าเข้าไปด้วยนะคะ จะได้เกิดการหมักเท่าๆกันค่ะ ยัดเครื่องปรุงลงเข้าท้องนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำปลาร้าปลาขาวค่ะ จะทำแต่ว่ารอบนี้เราจะทำเป็นปลาร้าปลาขาวปลาแบบกลิ่นตวงๆกลิ่นเหม็นๆนะคะ เขาเรียกปลาร้าโหน่งค่ะ คลิปก่อนโน้นเราทำเป็นปลาร้าหอมอร่อยมาก แต่เราอยากทำเป็นปลาร้าโหน่งบ้าง เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนและขั้นตอนสุดท้ายจริงๆค่ะ ใส่แป้งมันของเราลงไปค่ะ เพื่อให้ปลาของเราเซ็ตตัวนะคะเนื้อปลาแน่นแข็งนะคะ เก็บไว้นานแค่ไหนก็ไม่ยุ่ยนะคะ ไม่มียุ่ยไม่มีเละนะคะ เก็บได้เป็นสามเดือนสี่เดือนเลยนะคะ เราเคยทำมาแล้วค่ะ และหลังจากที่ปลาส้มของเรานะคะ เวลาเราหมักได้ที่แล้วเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เพื่อไม่ได้เพื่อไม่ให้ปลาส้มของเราเปรี้ยวจนหมดรสชาติที่อร่อยค่ะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้แป้งกับเนื้อปลาเข้ากันนะคะ เราก็จะสิ้นสุดกระบวนการทำปลาส้มและเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เทคนิคตัวดีของเราก็คือแป้งมันค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายเราใส่แป้งมันเข้าไปด้วย เพื่อเซตเนื้อปลาให้แข็งตลอดเวลาค่ะ ปลาเราจะแข็งทื่อเลยนะคะ เวลาทอดก็จะไม่เละค่ะ เสร็จแล้วเราเสร็จแล้วนะคะ เราขออนุญาต โชว์หน่อยค่ะ ตักใส่ถาดโชว์ปลาสวยๆของเรานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก่อนหมักนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะแข็งทื่อๆอยู่แบบนี้นะคะ โชว์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่กล่องหมักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องหมักไว้กันค่ะ ปลาของเราก็จะหมักไว้ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เพราะว่าเราใส่ข้าวเยอะ สองวันผ่านไปนะคะ นี่มาดูหน้าตากันเลยค่ะ นี่แค่สองวันนะคะ เดี๋ยวเราเขี่ยให้ดูนะคะว่าเขายังแข็งอยู่ไหม เปิดออกมานี่หอมมากเลยนะคะ คิดถึงไข่เลยค่ะ ชุบไข่ทอดนะคะ ไม่ติดกระทะค่ะ เห็นไหมคะ แข็งทื่อเลย ที่เราเรียกว่าแข็งกระดือ แข็งกระดือ เจ้าเป็นอย่างคือแข็งกระดือ <laughs> เนี่ยค่ะ ตัวปลาของเราก็จะแข็งค่ะ แข็งทื่อเลยนะคะ แล้วก็หอมด้วย เดี๋ยวเราจะไปตักโชว์ให้เพื่อนๆดูในถาดดีๆเลยค่ะ แล้วปลาตัวใหญ่สองตัวเราเก็บไว้ล่างสุดนะคะ เพราะว่าเขาต้องการการหมักมากๆค่ะ เพราะว่าน้ำหมักทั้งหลายก็จะไหลลงไปข้างล่างค่ะ ปลาตัวข้างล่างก็จะได้เกิดการหมักได้ดีค่ะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่สุด สามตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาในถาดกันเลยค่ะ ขออนุญาตโชว์ตัวปลานะคะ แน่นแข็งมากค่ะ เอาไปทอดรับรองไม่เละค่ะ แน่นอนเมนูหน้าน่าจะเป็นทอดปลาส้มปลาขาวค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ